สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในรายการทันเทรนลงทุนทองเหมือนทุกครั้งครับผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับสั้นๆและก็กระชับเพื่อใช้เป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจในการลงทุนครับประจำวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองคืนนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นแรงเลยทีเดียวต้องมาลุ้นกันครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อคืนนี้จะพาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นหรือไม่โดยตัวเลขคืนนี้นะครับคาดการณ์เนี่ยออกมาน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะเป็นระดับต่ำสุดเท่าที่เคยมีมาครับต้องมาติดตามกันนะครับว่าตัวเลขคืนนี้จะพาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นแรงไปได้มากแค่ไหนรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Happy Valentine's Day อยากได้ทองชิ้นไหน อ้อนแฟนเลย ทองคำออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลวดลายน่ารักหวานแหวว เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
เริ่มต้นเรามาดูกันในส่วนของราคาทองคำในไทยเราก่อนครับรวมไปถึงนะครับราคาทองคำของทางออสซิสครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับบ่ายสามโมงยี่สิบแปดนาทีเนี่ยสมาคมนะครับ เก้าสิบจุดห้า รับซื้อคืนนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขายออกนะครับก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทประกาศออกมาสองครั้งนะครับราคาเนี่ยลดลงมาหนึ่งร้อยบาทนะครับจากราคาปิดของเมื่อวานในส่วนของราคาทองคำนะครับ เก้าสิบจุดห้า ของทางออสซิสครับรับซื้อคืนนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยสอง บาทนะครับขายออกเองก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า บาทก็เปลี่ยนแปลงมาทั้งหมดลบแปดสิบสองบาทนะครับในส่วนของราคาทองคำของทางออสซิสครับด้านราคาทองคำ spot นะครับก็จะอยู่ที่ สองพันยี่สิบสี่ เหรียญนะครับกับ สองพันยี่สิบห้า เหรียญก็บวกมาสี่เหรียญนะครับจากราคาเปิดข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับยังคงปิดลบลงอยู่แต่ก็ไม่ได้มากครับโดยนักลงทุนตอนนี้ก็จับตารอดูการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของทางสหรัฐที่จะมีการประกาศในคืนนี้อย่างตัวเลข ซี พี ไอ ครับดัชนีการใช้จ่ายบริโภคครับโดยตลาดนะครับได้คาดการณ์เป็นวงกว้างเลยทีเดียวว่าเงินเฟ้อคืนนี้จะชะลอตัวลงครับหากว่าชะลอตัวลงตามคาดนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ราคาทองคำก็พร้อมจะพุ่งขึ้นครับแต่หากข้อมูลนะครับไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้เนี่ยก็อาจจะสร้างแรงกดดันนะครับต่อราคาทองคำเช่นกันนอกจากนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยยังคงเฝ้าติดตามนะครับการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะครับของทางสหรัฐในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับที่ทั้งจะมีการประกาศในวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์ครับเพื่อประเมินนะครับถึงแนวโน้มเงินเฟ้อและก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดต่อไปว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเมื่อไหร่นะครับโดยข้อมูลล่าสุดนะครับก็บ่งชี้นะครับว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยทางเฟดนะครับจะยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วไปลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกทีก็คือเดือนประมาณเดือนพฤษภาคมเลยครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อคืนนี้จะเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือไม่ครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญครับคืนนี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับเป็นตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐซึ่งเป็นตัวเลขนะครับที่ทางเฟดเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆเลยครับเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนี้ครับโดยจะเริ่มมีการประกาศตัวเลขนะครับตอนเวลาสองทุ่มครึ่งครับตัวเลขแรก ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะครับที่ไม่รวมในส่วนของอาหารและก็พลังงานครับโดยตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเท่ากับครั้งก่อนนะครับตัวเลขแรกเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขครั้งก่อนหน้านี้นะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับหากมีการประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาเท่ากับครั้งก่อนก็จะไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำนะครับ ถัดมาครับตัวเลขที่สองตอนเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นรายงานตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานเหมือนกันครับที่รวมในส่วนของอาหารและก็พลังงานเทียบเป็นรายเดือนนะครับโดยตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับตัวเลขครั้งก่อนหน้านี้นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หากมีการประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงตามคาดก็จะเป็นปัจจัยนะครับที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ตัวเลขที่ตัวเลขที่สามนะครับตอนเวลาสองทุ่มครึ่งเวลาเดียวกันเลยครับเป็นรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคเหมือนกันนะครับสำคัญนะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีครับโดยตัวเลขคาดการณ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับต่ำสุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับก็คือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับตัวเลขครั้งก่อนหน้านี้นะครับจะอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หากมีการประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงตามคาดทีนี้แหละครับราคาทองคำน่าที่จะทะยานขึ้นแรงเลยทีเดียวครับเท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้นะครับบ่งชี้ไปในทิศทางเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับหากว่ามีการประกาศออกมาแล้วตัวเลขออกมาตามคาดถ้าอย่างไงนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับคืนนี้ราคาทองคำน่าที่จะเหวี่ยงแรงเลยทีเดียวครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานที่ผ่านมานะครับปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดเนี่ยได้แค่เพียง สองพันยี่สิบเจ็ด เหรียญเท่านั้นนะครับก่อนที่จะมีการปรับตัวลงมาครับต่ำสุดลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันสิบเอ็ด เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด สิบหก เหรียญครับราคาทองคำสปอตของเมื่อวานนี้ ในส่วนของราคาทองคำนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยของทางออสซิสเองรับซื้อคืนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับในฝั่งของขายออกนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า บาท ด้านกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำนะครับวันนี้นะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยไม่ได้มีการขยับแต่อย่างใดนะครับยังคงถือครองเท่าเดิมเลยครับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ตันนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับยังคงนิ่งอยู่หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการเทขายออกไปนะครับก็ไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำนะครับยังคงนิ่งอยู่แบบนี้ ในฝั่งของเงินบาทนะครับยังคงผันผวนอยู่นะครับเงินบาทช่วงบ่ายมานี้นะครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะครับและไม่ได้อ่อนค่าไปมากเงินบาทยังมีความเสี่ยงนะครับที่จะอ่อนค่าไปถึงแต่ระดับ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์ได้ต้องมาดูคืนนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับที่ตลาดเนี่ยรับรู้ผลตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของทางสหรัฐราคาเงินบาทอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปอ่อนค่าไปได้ถึง สามสิบหก บาทได้เช่นกันนะครับ ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าจุด หกห้า ถึง สามสิบห้าจุด เก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ เงินบาทเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาจากช่วงเช้านะครับ ก็มาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แข็งค่ามาจากช่วงเช้าประมาณสัก สิบกว่าสตางค์นะครับ ก็กดดันให้ราคาทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยมีการปรับตัวลงมาบ้างแล้วนะครับ แต่ยังไงนะครับ ภาพรวมเงินบาทนะครับ ยังดูว่าจะมีการอ่อนค่าไปได้อีกกว่านี้นะครับ ก็ยังคงถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเราอยู่ครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับ ก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสองแปด จุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โดยนักลงทุนตอนนี้ก็รอดูตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ที่จะมีการประกาศของทางสหรัฐนะครับ เพื่อประเมินถึงการเริ่มต้นนะครับ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของทางเฟด ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ในฝั่งของดอลลาร์เนี่ยก็มีการยังคงทรงๆตัวอยู่นะครับ จากช่วงเช้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ จุด หนึ่งแปด จุดนะครับ ดอลลาร์นะครับยังคงทรงตัวอยู่ในทิศทางแข็งค่านะครับ ก็ยังคงถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำโลกอยู่นะครับ สุดท้ายนี้เรามาดูกันที่ข้อมูลทางเทคนิคครับ จากในกราฟ Time Frame รายสี่ชั่วโมง ราคาทองคำเมื่อวานก็ยังคงโดนแรงเทขายนะครับ ปรับตัวลงต่อเนื่อง ซึ่งยังคงสร้างระดับต่ำสุดใหม่นะครับ ในรายวันและก็ในรายสัปดาห์ด้วยเช่นกัน โดยเมื่อวานนี้นะครับ ราคามีการย่อลงมานะครับ ทำจุดต่ำสุดใหม่เนี่ยที่ สองพันสิบเอ็ด เหรียญ มีสัญญาณตอนนี้ก็มีสัญญาณการกลับตัวขาลงนะครับในทางเทคนิค เพราะฉะนั้นจุดโฟกัสสำคัญสำหรับวันนี้คือการเด้ง rebound ระยะสั้นนะครับ ว่าจะข้ามโซนแนวต้านเนี่ย สองพันสามสิบ เหรียญ สองพันสามสิบห้า เหรียญ โซนนี้ขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ต้องมารอดูคืนนี้อีกทีนึง หากทะลุได้นะครับ ก็ค่อยไปหาจังหวะในการย่อแล้วค่อยเข้าออเดอร์ครับ และกลับกันนะครับ หากข้ามไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสสูงที่ราคานะครับ จะมีการพักตัวลงต่อได้ ต้องมาลุ้นคืนนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดย่อลงมาเนี่ย ห้ามหลุดต่ำกว่าระดับ สองพัน เหรียญนะครับ และต้องรีบกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ สองพันสามสิบ เหรียญให้ได้ โดยทองคำนะครับ ยังคงมีแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ สองพัน เหรียญนะครับ หากว่าหลุด สองพัน เหรียญลงไปนะครับ คาดว่าจะเกิด panic sell นะครับ ก็คือเจอแรงเทขายเนี่ย อาจจะไปเจอกันอีกทีป้ายหน้าเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญได้ ทีนี้มาดูกันในส่วนของสัญญาณ ไอ เอส เอ็น กันบ้างครับ ก็ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็เริ่มมีการชี้ขึ้นมาบ้างแล้ว อยู่ในโซน oversold ครับ เป็นโซนที่มีแรงขายมากเกินไป ยังคงมีสัญญาณการปรับตัวลงต่อครับ แต่ยังมองว่าน่าจะมีการดีดขึ้นไปได้บ้างนะครับ มุมมองของวันนี้คาดว่าราคานะครับ จะมีการขึ้นไปพักตัวก่อนนะครับ เพื่อลงในรอบใหญ่นั่นเอง ก็คือมองว่าราคานะครับ น่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้ก่อนนะครับ แล้วก็มีการย่อพักตัวลงมา อาจจะขึ้นไปค้างไว้อยู่ก่อนสักพักแล้วครับ แล้วก็มีย่อลงมานะครับ ในรอบใหญ่ครับ ก็คือเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าเล่นรอบสั้นๆนะครับ เก็งกำไรสั้นๆ ช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ก็คือเด้งขายนะครับ ย่อซื้อไปก่อนนะครับสำหรับคนเล่นสั้น รอเข้าเก็บตามในแถวโซนนี้นะครับ เพราะมองว่าโซน สองพันสิบ เหรียญนะครับ เนี่ยแนวรับแรกนะครับ สองพันสิบ เหรียญ สองพัน เหรียญเนี่ย ยังคงมองว่าจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดพักตัวของราคานะครับ ก็คือ สองพันสิบ เหรียญ สองพัน เหรียญเนี่ยเอง และถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า สองพัน เหรียญลงไปนะครับ มองว่ายังไม่ต้องรีบเข้าซื้อนะครับ อาจจะต้องถอยลงไปหาดูท่าทีอีกทีเนี่ย ก็คือ ต่ำกว่าแถวๆสัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกทีหนึ่งต้องรอดูนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองพัน เหรียญลงไปเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ถึง สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคานะครับ ถ้าปรับในส่วนของราคาทองคำแท่งถ้าปรับตัวลงมา สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เนี่ยก็สามารถทยอยเก็บได้เช่นกันแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นราคาที่ถูกมากแล้วครับในช่วงนี้ เพราะยังไงเนี่ยเงินบาทยังคงอ่อนค่าอยู่ครับ เมื่อราคานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มีสถานะซื้อไว้นะครับ อาจจะต้องรอดูอีกทีนะครับ เพื่อหาจังหวะในการทำกำไรไปรอบๆครับ เมื่อราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดมีซื้อมาหลายไม้เนี่ย ก็อาจจะแบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับ โดยแนวขายของนะครับ ก็จะอยู่ที่โซนนี้นะครับ สองพันสามสิบห้า เหรียญกับ สองพันสี่สิบห้า เหรียญโซนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่อาจจะแบ่งขายทำกำไรบางส่วนออกไปก่อน หรือปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปหาจังหวะนะครับ ในการย่อแล้วค่อยเข้าซื้อใหม่อีกทีหนึ่งยังคงทำได้อยู่เพราะราคาก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้แหละครับ กำไรเล็กน้อยหรือว่าเท่าทุนนะครับ ก็ตัดออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับ จะดีกว่า เพราะราคาก็ยังคงน่าที่จะปรับฐานแบบนี้ไปอีกสักพักครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็อาจจะไปติดแถวๆสัก สามหมื่น ถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับ ตามที่ตัวเลขคาดการณ์คืนนี้ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับ ยังคงมีอ่าเนื่องจากคืนนี้มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับ เชื่อว่ารอบสวิงของทั้งสปอตและก็ค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะกว้างพอสมควรเลยทีเดียว แต่เนื่องจากว่าตัวเลขคาดการณ์คืนนี้นะครับ มองไปในที่ทางเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับ ก็แนะนำนะครับว่า ถ้าเราเข้าซื้อแท่งนะครับ อาจจะมองไว้ไม้แรกเนี่ยอาจจะแถวสัก สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะซื้อเผื่อถัวอาจจะทยอยเก็บนะครับ ช่วง สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังคงพอมีทุนเหลืออยู่เนี่ย ก็อาจจะไปซื้อถัวที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สามหมื่นหนึ่งพัน อ่า สามหมื่นสี่พัน ถ้วนนะครับ มองว่ายังคงทำได้อยู่นะครับ เพราะราคาก็ต่ำมากแล้วครับ ในกรณีนะครับที่มีออเดอร์ซื้อมานะครับ บ้างแล้วเนี่ย และอยากเข้าซื้อเข้าถัวนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าโซน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สามหมื่นสี่พัน ถ้วนเนี่ย ตรงนั้นยังคงพอทำได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่รอซื้ออยู่ แต่ถ้าไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับ ก็อาจจะรอดูคืนนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะยังไงเนี่ยก็ยังคงมีตัวเลขสำคัญวันศุกร์อีกทีนึงครับ ที่ยังคงรออยู่ ราคาก็อาจจะมีการผันผวนได้ ถ้ายังไงนะครับ คืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับ ถ้ายังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ บริหารความเสี่ยงกันไว้ด้วยครับ ก็ใช้ความระมัดระวังในการเข้าออเดอร์ออกออเดอร์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับในบทวิเคราะห์หน้า ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมงานนะครับ ในการทำบทวิเคราะห์ออกมาให้กับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไงผมขอตัวลาไปก่อนครับ โชคดีมีกำไรทุกท่านครับ สวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริส สแกนเลยครับ